ในเรื่องของแร่ธาตุเจ็ดสิบแปดชนิด
แร่ธาตุเจ็ดสิบแปดแล้วก็
นะคะในเรื่องของ
เอนไซม์
ในเรื่องของกรดอะมิโนสิบเจ็ดชนิดนะคะ
ครับผม
อะไรนะ
แล้วก็จะมี
เราพูดครบหรือยังเอาค่ะเอนไซม์เอนไซม์สามสิบชนิดด้วยกัน
เอนไซม์เอนไซม์สามสิบเจ็ดชนิดใช่ครับ
ที่นอกจากจริงๆแล้วนะคะจุดเด่นอย่างหนึ่งคือใน Nu Oxy เนี่ยมีห้าธาตุสำคัญถือว่าเป็นห้าธาตุพื้นฐานที่จำเป็นในการสร้างพลังงานของร่างกายนะคะแร่ธาตุตัวแรกก็คือ
อะไรบ้างมีอะไรบ้าง มี ออกซิเจน
ออกซิเจนตัวนี้เป็นตัวสำคัญที่สุดเลยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ เติมเลยเติมเลย
ของพลังงานชีวิตคือออกซิเจนเราขาดออกซิเจนไม่ได้นะคะ
ใช่ครับ ร่างกายเรามีน้ำถูกไหมครับร่างกายเรามีน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยมวลน้ำเนี่ยจะเป็นกระบวนการทั้งหมดที่อยู่ในร่างกายถ้า
อ่าใช่แล้ว ค่ะ
บอกเลยว่าขาดอาหารกับขาดน้ำใครเสียชีวิต
อ่าฮะ ขาดน้ำยังอยู่ได้นะเอ้ยไม่ใช่ขาดน้ำยังอยู่
ขาดอาหารยังอยู่ได้
อ่าใช่แต่ขาดน้ำ
ขาดน้ำอยู่ไม่ได้นะครับ
อ๋อร่างกายขาดน้ำไม่ได้
โอ้ เพราะฉะนั้นเนี่ยขาดอาหารเราไม่กินอาหารยังพอไหวแต่ถ้าเราไม่กินน้ำเลยเรารับรองนะครับแน่นอนร่างกายวีคนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับจะเข้าไปเพิ่มออกซิเจนในร่างกายนะครับ
นะคะ ตายแน่นอนนะคะ ค่ะและ แร่ธาตุที่สำคัญตัวที่สองก็คือตัวไฮโดรเจนนะคะคาร์บอนอ่าแล้วก็กำมะถันนะคะเป็นตัวที่สำคัญในชีวิตเลยนะคะซึ่งถือว่าเป็นห้าธาตุพื้นฐานในการสร้างพลังงานในการดำรงชีวิตอยู่ของมนุษย์ทุกคน
ครับผม ไนโตรเจน กำมะถัน โอ้ อืมอืม อืมอืมอืมครับผมครับ
ซึ่งใน Nu Oxy มีครบทั้งห้าตัว
มีครบและนำพาถ้าร่างกายเรามีน้ำอยู่ตรงไหน Nu Oxy ตัวนี้จะเข้าไปสู่ร่างกายเราทันที
ใช่แล้วบอกเลยว่าซึมซาบทุกเซลล์นะคะอย่างที่บอกว่าทำไมวันนี้เราถึงมีการตรวจวัดชีพชีพจรด้วยเครื่องอินฟราเรดเพราะว่า
นะครับ ครับผม
ในการทาน Nu Oxy เนี่ยคุณสามารถเห็นผลชัดเจนภายใน สามสิบ นาทีเลยนะคะว่ามีพลังงานที่เพิ่มขึ้นมีอัตราการเต้นของหัวใจที่ดีขึ้นได้จากการซึมซาบของระดับเซลล์นั่นเองค่ะพี่ก้าว
ครับผม ถ้าร่างกายเรามีออกซิเจนเพียงพอ
ค่ะ
เราจะไม่มีการเพลีย
ไม่เพลีย
เราจะมีแรงทำงานกระบวนการเผาผลาญในร่างกายก็ดีขึ้นนะครับ
ใช่แล้ว ร่างกายก็จะแข็งแรง
กระบวนการขับสารพิษร่างกายเราก็ดีขึ้น
ใช่แล้วค่ะและที่สำคัญค่ะกระบวนการในการต้านอนุมูลอิสระเพราะฉะนั้นคนที่กลัวจะเป็นมะเร็งเบาหวานความดันหลอดเลือดโรคที่จะตามมาเรื่อยๆตามภาวะการใช้ชีวิตอยู่นะคะบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงคลายกังวลไปได้เปลาะเลยล่ะ
ครับผม ก็ดีขึ้น โอ้โห ต้อง ต้องขอบคุณ Success More นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
หาผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้มาให้เรา
อ่า
นะครับหาวัตถุดิบดีๆมาให้เรา
และตัว ใช่แล้วค่ะพี่ก้าวตัวซี่เนี่ยทานง่ายมาก
ง่ายมากเออทานยังไงนะ
อ๋อไม่ต้องมานั่งฉีดไม่ต้องเทอะไรเยอะแยะพี่ก้าวมีน้ำหนึ่งแก้วนะสักประมาณสองร้อยสองร้อยห้าสิบมลค่ะหยด
อ่าอ่าอ่า อ่า ครับผม
Nu Oxy ลงไปแปดหยดกินได้เลย
แปดหยดหยดกี่ครั้งครับ
แปดหยดหยดครั้งเดียวพี่
โอ้
หยดสองครั้งก็เป็นสิบหกเลยพี่ โอ้ยเดี๋ยวเล่นมุกอย่างนี้ของเลข
มันเกี่ยวอะไรล่ะแปดหยดก็ต้องแปดครั้งสิครับ
อ๋อเหรอ
มันจะทีเดียวพรวดไปเลยยังไงครับไม่ใช่แปดหยด
จริงเหรอ แต่แล้วเมื่อกี้น้องพูดไปครึ่งขวดเลยนะไม่
เออเออไม่ได้นะครับ
เอาใหม่นะแปดหยด
เป็นคำถามที่แบบทำให้งงๆสับสนนะคุณ
แปดหยดก็คือแปดครั้ง
ถามแหละ ถามแหละคุณเนี่ยนะฮะเออ
เออพี่พี่พี่สงสารว่ะบอกเลขด้วยแต่ว่า ถ้าทานน้ำกับน้ำเปล่ามันจะมีรสชาติเปรี้ยวนิดๆเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติค่ะเราไม่ได้แต่งสีแต่งรสแอลกอฮอล์ไม่ใส่น้ำตาลไม่นม
อ่า แรมแรม นะครับ ครับผม ไม่ใส่ no แอลกอฮอล์ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำตาลเป็นสารธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ หลายคนบอกเอ๊ะทำไมรสชาติมันเป็นแบบนี้นะคะอย่างที่เราบอกว่าเราไม่ได้เจือปนอะไรเลย
นะครับ ใช่ครับอุ้ยเหมือนยาเลยอะไรอย่างเงี้ยโอ้ไม่
อ๋อ แต่ธรรมชาติยังไงเราให้คุณทานแล้วแต่เราก็มีเทคนิคในการทานที่อร่อยขึ้นค่ะ
ครับผม
เช่นการผสมกับน้ำผลไม้
โอ้โหแต่ต้องเป็นน้ำที่ทำให้สุขภาพร่างกายดีนะ
อ่า อ่าน้ำที่ทำให้สุขภาพ
เน้นไว้ก่อน น้ำอัดลมอย่างนี้ไม่เอา
เคยเมื่อเช้าที่เราทานฮอร์โมนเต้นไหมคะ
ทานครับ
จะบอกว่าผสมกับน้ำแข็งเป็นฮอร์โมนเต้นก็ได้
โอ้
อ๋อ
โอ้ยผลิตภัณฑ์มันเสริมกันเลยใช่ไหมครับ
ผสมกันเลย
อืม
ทานคู่กับเบียร์ก็ได้นะคะ
ทานเบียร์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เป็นเรื่องของคอลลาเจน Nu Oxy
ครับผม